นุ๊ก ธนดลร่ายยาวถึงตัวเองในอนาคตอีกสามปีข้างหน้า แข็งแกร่งมากที่ลอยตัวอยู่เหนือดราม่าเอาชนะคำดูถูก ที่ชอบทั้งร้องเพลงและเล่นหนังแถมยังมีแฟนคลับกองทัพคนรัก นุ๊กคอยซัพพอร์ตอยู่เคียงข้างเสมอ ล่าสุดหนุ่มนุ๊กได้ร่ายยาวความในใจถึงตัวเองในอนาคตอีกสามข้างหน้า ว่าตอนนี้แข็งแกร่งขนาดไหนที่สามารถฝ่ากระแสดราม่าและคำดูถูกต่างๆมาได้ ในวัยเพียง ยี่สิบหก ปี โดยมีข้อความว่า สิบเอ็ด กไก่ยอยักษ์ สองห้าหกหก จากวันนี้และอีกสามปีข้างหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ธนดลณวันนี้เองเป็นเด็กวัย ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด ที่สุดจริงๆผ่านความจนผ่านการสู้ และดิ้นรนมาจนได้เป็นนักร้องดั่งใจหวัง และมากกว่านั้น เองยังมีพี่ๆ เอฟ ซี ที่รักและคอยผลักดันเองโคตรโคตรเลย และยังผ่านเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีมาเยอะมากๆ เองต้องต้านแรงจากดราม่าทุกๆอย่าง ทุกๆช่องทางเพราะตั้งแต่ก้าวมาเป็นนักร้องที่มีคนรัก ก็มักจะควบคู่มากับคนที่ชังบางครั้ง ก็จะโดนด่าโดนว่าอยู่ตลอดเวลาไม่เคยขาด และตอนนี้คนภายนอกต่างไม่ยอมรับ และด่าทอบ้างก็ดูถูกเองเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะทำอะไร แต่ปีนี้ก็เป็นเหมือนปีทองของเองเลยนะ ธนดลไม่ว่าจะทางด้านการเล่นคอนเสิร์ตการทำเพลง หรือแม้กระทั่งการแสดงหนังแสดงละคร เองได้โอกาสจากผู้ใหญ่เยอะมากๆและได้รางวัลหลากหลายรางวัลเลย เองได้ทำให้คนรู้จักตระกูลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิริแววซึ่งทุกๆคนภูมิใจในตัวเองมากๆเลย แต่ข้อเสียของเองตอนนี้ก็มีนะ คืออะไรรู้ไหมบางครั้งเองเป็นคนใจร้อนและพูดหนักพูดไปแบบไม่คิด และชอบเก็บมาคิดมากและคิดไปเองมันจึงทำให้บางครั้งมันอาจจะวุ่นวายอยู่ในหัวใจและหัวสมองของเอง แต่ก็ชื่นชมนะว่าเองโคตรเก่งวะถึงแม้ที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะหนักหนามาก จนบางครั้งไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว อยากจะหนีไปให้ไกลๆแต่เองกลับคิดได้ว่า เฮ้ยเราต้องสู้ต่อเพราะอะไรสู้เพราะใครมันจึงทำให้วันนี้มันโคตรโอเคขึ้นมันดูแข็งแกร่งขึ้นมากๆ เองเข้าใจกับสัจธรรมมนุษย์เองเข้าใจกับการอยู่บนโลกใบนี้เองสามารถ พาตัวเองลอยขึ้นอยู่เหนือดราม่าทุกๆอย่าง ทุกๆครั้งและอยู่เหนือและพยายามเอาชนะคำดูถูกด่าทอ เองเก่งมากๆเลยนะเว้ยโพสต์ข้อความนี้เวอีกสามปีมันคงแจ้งเตือนไม่รู้ว่าธนดลในอีกสามปีจะเป็นยังไง จะทำงานสายนี้อยู่ไหมจะมีครอบครัวแล้วหรือยังแต่แค่อยากจะบอกกับตัวของตัวเองว่าเองเก่งนะ ไม่ใช่ธรรมดาวัยรุ่นวัย ยี่สิบหก ปีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุกธนดล ทางด้านแฟนคลับก็น่ารักเพราะส่งกำลังใจให้นุ๊ก ธนดลกันรัวๆและยังประกาศอีกว่าในอีกสามปีข้างและปีต่อต่อไปก็จะขอเป็นแฟนคลับคอยหนุนหลังและ support หนุ่มคนนี้ตลอดไปอีกด้วย